สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับปลาลิ้นหมาตากแห้ง คลิปที่แล้วนี่ผมไม่ได้ให้ดูนะครับว่ามันแห้งได้ถึงไหนเพราะเนื่องจากว่า พายุเข้า ก็เลยตากได้สักพักหนึ่งแล้วก็ต้องเก็บเข้ามาไว้ในบ้านแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาตากใหม่นะครับ ก็ เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ดูเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ผมตากเอาไว้นะครับ ใช้เวลา2 วันเนี่ยเพราะว่าจังหวะทำมันช่วงต้นเดือนเมษาพอดี นะครับเข้าพายุเข้าพอดี ก็ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับตัวเล็กๆตากเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
โลละ500
ที่มันขายกันอยู่เนี่ย400 500นะครับเนี่ยที่ผมตากอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็เบามากนะที่เห็นมาทั้งหมดเลยยังไม่ได้กิโลเลย เบามากๆเลยนะครับ
เนี่ยแล้ว2 ขีด
<laughs> ตากไปเสร็จมันแห้งมันเบามากดูบางบางเหมือนกระดาษเลยดูมันบางมากอ่ะ
มันแคลเซียมนะ
กินแคลเซียมล้วนๆเดี๋ยว ก็ทำได้อย่างเดียวคือเอามาทอดนะครับ ทอดได้อย่างเดียวอร่อยสุดละ ทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม แล้วก็กินกับน้ำจิ้มไอ้นี่ก็ได้ไอ้ซอสภูเขาทองอะไรอย่างเงี้ยได้หมด เดี๋ยวผมจะทอดให้ดูนะครับ เปิดไฟไม่ต้องแรงนะครับไฟประมาณไฟกลางนะครับ ถ้ามันร้อนได้ที่แล้วเราก็ เอาปลาลงไป นะครับ เห็นรู้สึกว่าไฟจะแรงไปหน่อย ก็เบามานิดนึง นี่นะครับโอ้โหลงไป กรอบกรอบ เดี๋ยวนะครับ กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตักขึ้น เวลามันกรอบเรียบร้อยนะมันจะไม่มีเสียงน้ำมันเดือดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทอดเมื่อกี้น่ากินมากดู โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะครับ เดี๋ยว ยืนยันความกรอบเพราะว่ามันเป็น ปลาหมาตัวเล็ก นะครับ เดี๋ยวดู ไง กรอบมากกรอบมากขอบอกนี่นะครับ นะจิ้ม กับน้ำจิ้มนะครับจิ้มกับซอส ดู โอ้โหเยิ้มเยิ้ม อร่อยมาก สุดยอด กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับข้าวต้มนะให้ได้เลยอ่ะ กรอบ กรอบจริงๆ กินยั่วไปเรื่อยครับ นะสุดยอดป่ะ หวังว่าคลิปปลาลิ้นหมานี้ครับ คงจะมีประโยชน์กับ สมาชิกที่ได้ดูกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ทำก็ลองทำตามแบบที่ผม สอนไหมอ่ะ ทำยากนิดนึง แต่ว่ารับรองว่าอร่อยแน่นอน นะครับ เป็นไงสุดยอด โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ